อาจจะเอตัวเอง Znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเกม Multiverse Defender ครับ ผมก็ได้ข่าวว่าเกมนี้นะ มันเขาเรียกได้ว่าเป็น เอ เอ สอง หรือว่าจนหลายๆคนเนี่ย คิดว่าเกมเกมนี้เป็น เอ เอ มาเปิดใหม่หรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่นะ น่าจะคนละทีมนะ แล้วซึ่งตัวเกมเนี่ย ตั้งแต่ที่ลองเล่นมาจนเลเวลสองเนี่ย อาจจะสามารถเล่นได้แทนได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คิดถึง Tower Defense เป็นอย่างมาก หลายๆคนก็คิดถึง เอ เอ เป็นอย่างมากในช่องเรานะครับ ซึ่งผมก็เช่นเดียวกัน ผมก็เลยแบบว่าจะช่างมาละก็คือมาเล่นเกมนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมมีจอมันบูอยู่หน้าตู้ ซึ่งน่าจะเป็น mythic ตัวใหม่หรือเปล่า อันนู้นปิดไปได้ secret จอมันบู อันนี้ก็มีจอมันบูเลย ซึ่งตู้เกมนี้มีบอกการันตีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้เพชร ห้าร้อย gem แล้วก็มีการันตี Legendary นะ ซึ่งใน ไอ ดี ผมเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นมาแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็ไม่มีในเรื่องของอ่าตัวลุงเลย ก็คือตัว mythic นั่นเอง มีแค่ Legendary แล้วก็ระบบ craft หรืออะไรเงี้ย เอเลนเนี่ยก็คล้ายเลยนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าของ เอ เอ เนี่ย เอเลนมันวางแพงขนาดนี้เลยหรือเปล่า สี่ร้อย เนี่ย ไปลองเล่นกันดูครับว่าระบบหรือว่าอะไรต่างๆนานาเห็นเขาบอกว่ามันไม่ดี แต่ว่าไอ้ด้วยความที่ความคิดถึง เอ เอ มันกัดกินจิตใจเราก็จะไปลองเล่นกันเลยแบบ no สน no care อะไรทั้งสิ้นนะครับผม มันเป็นคล้ายๆแบบว่าระบบ เอ เอ เก่าอยู่เหมือนกันนะครับนี่ เออ ไปเราไปกันเลย ทีมนี้แหละ ผมมีตัวแค่นี้นะฮะ ผมเล่นไปสาม act แล้ว เดี๋ยวเรามาเคลียร์สักสอง act ดีกว่าวันนี้ จัดไป อย่าให้เสีย มันจะมีเสียงนับถอยหลังทำไม ไป ไม่เป็นไร เราเล่นไกลๆหน่อย เล่นสไตล์ เอ เอ เลย เขาบอกว่าเกมนี้ยากนะดู แล้วก็ออกแบบมายังไม่เสถียรเท่าไหร่ แต่เราเล่นไปเรื่อยๆ ผมหลังจากนี้คือผมจะ cast เกมนี้จนกว่า เอ เอ มันจะเปิดให้เราเล่นนะ เออ ผมบอกให้คนในช่อง ใครจะมาเล่นก็ตามมาเลยแล้วกัน แต่ว่าผมจะ cast จนกว่ามันจะเปิดเอาง่ายๆ ถ้า เอ เอ ไม่ยอมเปิดนะเว้ย ผมก็จะเที่ยคือจะเป็นดับเทพเกมนี้เลยเหรอ เกิน โอเค เดี๋ยวเราวางเพนกันดีกว่านะทุกคน วางตรงแยกอะแยกคำสีมะละกา นี่เป็นไง อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่น่าจะใช่บูมาในบูมาที่เรารู้จักกัน อันนี้น่าจะเป็นสปีดวาม่านะครับ อันนี้คือสปีดวาม่าก็คือมันวางได้สามตัวนั่นเองตั้งแต่เล่นมานะเชียมง map คือแบบดูไม่ออกเลยว่าแบบว่า copy มาทุกคน แต่ผมว่า เกมทั่วไปอะไรมันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะผมเลยรู้สึกเฉยๆกับการแบบก๊อปปี้เพราะว่าเกมก๊อปมันเยอะแยะนะครับบนโลกใบนี้บนแบบว่าบนรากฐานของความที่แบบ inspiration ที่เหมือนแต่แตกต่างเอ๊ะมันสามารถโชว์เลือดได้ไหมปรับตั้งคงตั้งค่าอะไรก็ไม่ได้ ชิบหาย เจียวางเพียงสามตัวแบบตึงๆโพดสิบห้า wave แบบ so easy is okay อ่า yes เลยอัพเลยบูมาเอ้าคือทำไมออกแบบ บูมาผมอยู่ในบ้านแล้วไงอบเอิญ เชี่ย มีระบบ music แต่ไม่สามารถเปิดได้ ไป ไปอัปเกรดโอ้โหวงอย่างกว้างครับ อันนี้มันเปลี่ยน skill วะ ฮะ เชี่ยระบบดูยังเหมือนนะทุกคน ไม่แปลกนะครับว่าทำไมคนเขามันคือ wannabe เอ เอ สอง มันคือโอกาสที่ดีนะในมองในแง่มุมของการแบบ ในในแง่มุมของตลาดทำเกมอะทุกคนมันคือโอกาสที่ดีมากที่อ่ะ เราแม่งก๊อปอีกแบบหนึ่งมา คือมันดูออกมันไม่ใช่แบบว่าต้องมาว่ามันก๊อปจริงหรือเปล่าระบบไม่เหมือนหรือเปล่า มันใช้แค่ความ รู้สึกนะครับมันก็รู้แล้วอะว่ามันเหมือนไม่เหมือนนะทุกคน โอ้ยบ้านผมมีหลังคาละ เอา เอา เอาทุกคนผมมองไม่เห็นบูมา บูมากูหายไปไหน ตายทุกคนตาย ไอ้เหี้ยแม่งปิดไปหมดเลย ช่างมันผมอัพเมือนแค่นั้นแหละปวดหัววะ ปวดหัว วางเลยเอเลนเยกา พาออน พาอ้อมเอเลนนี่ก็เหมือนเลยทุกคนมันดูไม่ออกเลยว่ากอบเห็นปะ แล้วมันก็จะมีตัววิ่งออกมา เชื่อแต่ว่า เอเลนในนี้ดูดีกว่าเอเลน เอ เอ นะ เอ เอ เอเลน เอ เอ ถ้าทุกคน สังเกตอะ เอเลน เอ เอ จะตาเหล่นะครับผม ทำไม skip ไม่ได้ อืมเกมมีห้าม skip ด้วยเว้ย จะอะไรกันนักกันหนา ไป อัพ อัพ ผ่านอยู่แล้วป่ะ มาเด็กครับ อืม เดี๋ยวใช้เจ้านี่โจมตี แล้วก็ ไอเอเลนวิ่งชนก็จะชนะละ ฆ่าตายหมดอะ เรือ ตุ้ม ไปไปไปชนชนชน เทียแล้วพันห้าสิบอะ ตายหมดทุกคนของแท้ เป็นไง แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรบอกเลยว่าเกมมันจบแล้วอะ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Multiverse Defense The Wannabe is เอ เอ ทู นะครับอ่า Anime Adventure สอง ที่ไม่สองที่ไม่เหมือนนะฮะ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองเจาะลึกมันลงไปอีกทีนะ วันนี้ก็ เหมือนมาเล่น ด้วยความที่แบบว่า มันมันเหมือนขนาดไหนเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าเกมมัน ได้ไม่ได้หรืออะไรยังไง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย